สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ เป็นไพ่ของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริง และการที่เผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรค ปัญหากำลังที่จะผ่านพ้นปัญหากำลังที่จะผ่านไป หรือมีคนที่อยากทักทาย มีคนที่อยากติดต่อ มีคนที่อยากพูดคุย มีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณ มีพลังงานไพ่เจ็ดดาบ คำพูดโกหก คำพูดนินทาการให้ร้ายการว่าร้ายซึ่งกันและกันนะ มันเหมือนตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่การที่คุณไปจับได้ไปโป๊แตกในความรักในความสัมพันธ์ว่าเขาทำผิดต่อคุณหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่เพจ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอได้ด้วยตัวของเราเอง ในวันที่คุณเลือกที่จะปล่อยในวันที่คุณเลือกที่จะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างเราบังคับใจใครไม่ได้นะครับเราบังคับในความรู้สึกของใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยไป victory ความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะ ชาวธาตุน้ำถ้ามีพลังงานไพ่ victory แห่งความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆและคุณเป็นคนที่ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาในเส้นทางเดินของเรามีทั้งความผิดพลาดไปบ้างความไม่สมหวังบ้างแต่คุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาแล้วกับปัญหาและมีพลังงานไพ่การที่เรามีแบบแผนและมีเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าของเราการที่ทำอย่างเสมอต้นความเสมอปลายจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่สี่สี่ไม้เท้าการลงหลักการปักฐานการใช้อนาคต การร่วม ในเส้นทางเดินเดียวกันอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจเป็นฝ่ายคุณกับเขาเคยมีความมั่นคงด้วยกันหรือการที่ทุ่มเทด้วยกันสร้างอนาคตด้วยกันมีบ้านด้วยกันมีทรัพย์สินด้วยกันในตอนนี้มีคนที่กำลังเหมือนกำลังเสียใจกับสิ่งที่เขาทำผิดลงไปนะคุณคือครอบครัวคุณคือความอบอุ่นคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความเติมเต็มให้กับครอบครัวนะครับเป็นพลังงานให้การดูแลรอบๆตัวของคุณด้วยการดูแลและเอาใจใส่การให้ใจเกินร้อยการให้ใจเต็มร้อยในสิ่งที่เราให้ไปเราให้เต็มที่แล้วในสิ่งที่เราเลือกที่จะเดินออกมาเราจะไม่เสียดายในวันนั้นที่เราได้ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยเป็นพลังงานให้ความเจ้าชู้ความหลอกลวง ความไม่จริงใจมันเหมือนกับการที่เราเติมให้กับเขาเท่าไหร่แต่ความรู้สึกมันก็ขาดหายไปในความรู้สึกความเบื่อความไม่ได้ดังใจ ไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไปนะเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังปล่อยวางทั้งคำพูดทั้งความคิดทั้งการกระทำเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยไปนะมันมีพลังงานให้ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความทุกข์กำลังที่จะผ่านพ้นไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้ได้นะมีพลังงานไพ่ความรู้สึกในตอนนี้คุณถือหัวใจของคุณถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่า King of Cup นี่คือคนที่เอาใจใส่และคนที่คอยแคร์กับความรู้สึกคอยแคร์ความคิดเป็นพลังงานไพ่การ take care การดูแลด้วยหัวใจ ในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ไม่ไม่คิดอะไรแล้วในความรู้สึกของเรานะเรากลับมาอยู่ในที่เดิมของเราในแบบเดิมของเราในสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยในสิ่งที่เรากลับมาปกป้องในสิทธิในตัวตนของเราเองมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยนี่คือความฝันความหวัง ฝันในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจนะมีทางเลือกมีโอกาสต่างๆคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะมีความฝันมากมายที่เรายังไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่สำหรับบางท่านอาจมีการที่ได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะสำหรับบางท่านนะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสที่ได้มาพบโอกาสที่ได้มาเจอวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบเจอกันนะในตอนนี้มีพลังงานไพ่การที่ มีความ ที่ห่างไกลกันความรู้สึกในตอนนี้เป็นความรักของคนที่ห่างไกลกันและการต่างกันโดยระยะทางมีไพ่ของ Wheel of Fortune คือพลังงานไพ่ The World นะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้กับสิ่งต่างๆเป็นพลังงานไพ่เราหยุดวันเวลาและวันเวลาจะหมุนเปลี่ยนไวไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้คุณจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอทุกสิ่งทุกอย่างมีแค่วันเวลาที่เป็นปัจจุบันอดีตก็คือแค่ความทรงจำอนาคตคือการที่เราวางแบบแผนสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จของเรานะมีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะอะขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ในปัญหาอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆเป็นปัญหาพฤติกรรมการกระทำหรือต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลที่เป็นตัวของตัวเองนะต่างฝ่ายต้องให้เกียรติและในเหตุผลและในคำพูดในคำจาหรือมีพลังงานไพ่การที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะหรือมีพลังงานไพ่การที่เราช่วยเหลือเขาดูแลเขาแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดคือความ เจ็บในความรู้สึกของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man นะ The Hanged Man คือความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจการไปต่อไม่ได้ มันเหมือนเราก็ยังไปต่อไปจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ เพราะเรายังรัก เพราะเรายังแคร์ เพราะเรายังเป็นห่วงเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของเราอยู่ คนที่รัก คนที่แคร์ คนที่ห่วงใยเขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังรู้สึกถึงความรู้สึกในตอนนี้ของคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังสำนึกผิด ในสิ่งที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านไป มีพลังงานให้การปิดกั้นการบล็อก การมีกำแพง การบล็อกการติดต่อการสื่อสาร มีคนที่อยากให้คุณปลดบล็อก หรือเขากำลังปลดบล็อกหาวิธีการที่จะทักทายติดต่อไปง้อคุณไปขอโทษคุณนะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune โชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ วันเวลาที่รวดเร็วและวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เราไม่อยากเจอพลังงานเดิมๆ เราไม่อยากเจอสิ่งเก่าๆ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพูดในเรื่องความชัดเจนออกไป เราไม่อยากเสียใจแล้วกับพฤติกรรมเก่าๆหรือพฤติกรรมเดิมๆอีกนะครับ เป็นพลังงานไพ่เด Devil นะ Devil คือพลังงานไพ่ความรัก ความโลภความโกรธความหลงความหึงหวงการแอบหึงการแอบหวงมีพลังงานไพ่กิเลสนะครับเป็นพลังงานไพ่ความยิ่งรักมากยิ่งหวงมากยิ่งเจ็บมากยิ่งทุกข์มากความรู้สึกนี้เรายังตัดออกไปไม่ได้ในวันที่คุณตัดใจได้คุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆหรือการที่เราอธิษฐานจิตบ่อยๆให้พบเจอกับคนที่เป็นคู่กัลยาณมิตรคนที่เกื้อกูลจิตวิญญาณของคุณความรู้สึกของคุณการที่คุณเห็นในจิตวิญญาณและความรู้สึกของคุณมากเท่าไหร่คุณจะเริ่มรักตัวของคุณเองในวันที่คุณได้ยินเสียงของความรู้สึกของคุณออกมานะมีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่ข่มตาหลับลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นนะความทุกข์และความเศร้าและความเสียใจเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดที่สุดในวันที่ไม่ได้พบในวันที่ไม่ได้เจอคุณนะเขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกของเขาว่าเขาทุกข์ใจแค่ไหนในวันที่ไม่มีคุณแล้วนะมีพลังงานไพ่คิง Queen of Pentacles นะครับราชินีถือเหรียญความมั่นใจความมีเสน่ห์ความโดดเด่นคุณเป็นคนที่รักใครยากคุณได้รักแล้วคุณพร้อมที่ทุ่มเท พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเกื้อกูลพร้อมที่จะเกื้อหนุนการที่เป็นคู่รักกันหรือเป็นคนรักกันต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลและดูแลในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานให้ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน Knight of Wands คนที่ต่างกันโดยระยะทางคนที่เดินหน้าก่อน take action คุณก่อนตอนนี้ใจของเขากระวนกระวายร้อนรนกลัวที่จะเสียคุณไปนะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ คำอธิษฐานขอพร ชาวธาตุน้ำเนี่ยถ้ามีพลังงานไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่หรือคุณเป็นคนที่มีของเก่าที่ได้สะสมบุญสร้างกุศลเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับตัวของคุณเองการที่เราทำอะไรแล้วอย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราไปได้นะการที่อธิษฐานหรือการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้เขาคนนั้นกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ด้วยจิตอธิษฐานด้วยจิตแห่งรักนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินในวันนี้มันคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนทั้งทั้งที่เราไม่ผิดแต่ตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งแล้วแต่จะดูถึงคนที่กระวนกระวายที่กำลังคลั่งรักคุณอยู่ในตอนนี้เขากลัวคุณไม่อภัยเขากลัวคุณไม่โอกาส เขากลัวคุณไม่เปิดรับเขาเข้าไปในหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ในวันนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งแล้วเราเป็นฝ่ายที่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาแต่เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะหรือคุณกำลังพบกับเจอกับคนที่อยู่ในฝันของคุณในวันที่คุณฝันถึงเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกได้คนที่อยู่ในความฝันกำลังเหมือนโชคชะตาและวันเวลาวันเวลาที่เหมาะโตเหมาะ เจาะพอดีกันนะครับที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์และถูกต้องและถูกเวลาที่เราได้มาพบเจอกันมีพลังงานไพ่โชคชะตาและกาลเวลาหมุนเวียนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานไพ่นะ หนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญคือพลังงานไพ่โชคดีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆนะมีพลังงานไพ่โชคดีขนาดไหนที่ในวันนั้นที่เขาได้อยู่เคียงข้างคุณที่วันนั้นเขาได้อยู่เคียงคู่คุณเขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณในวันนั้นไปนะมีคนที่อยากกลับมาขอคืนดีคุณคือสิ่งสำคัญคุณคือสิ่งที่ขาดหายมันเหมือนสิ่งที่เป็นสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆกำลังหวนกลับและกำลังหวนคืนและคุณโชคดีที่กำลังได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่เราเราวางแบบแผนเราวางเป้าหมาย ในตัวของเราเองชาวธาตุน้ำเป็นคนที่วางแผนอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจทุกวินาทีคุณใช้อย่างมีค่าและวันเวลาของคุณคุณจะใช้ให้เต็มที่ในห้วงวันเวลาของคุณนะวันเวลาที่รวดเร็วอยากทำอยากเคลียร์อยากพูดอยากทำอะไรรีบทำในสิ่งที่หวังนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องการคิดดีการพูดดีการทำดีจะส่งผลถึงพลังงานบวกในตัวของเราเองจะมีพลังงานไพ่การที่จะไม่มีใครมาทำร้ายในอารมณ์และความรู้สึกของเราได้ในวันที่เรารู้สึกถึงความเป็นตัวตนและในจิตวิญญาณและในความรู้สึกของเรานะมีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันและมีไพ่ของเก้าเหรียญในคุณคือความ สดใสของคุณความมีเสน่ห์ของคุณคุณเป็นคนที่รู้ว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือความไม่จริงและอันไหนคือความฝันอันไหนคือความหวังคุณจะเดินอยู่ในเส้นทางเดินระหว่างกลางทั้งมีทั้งทุกข์มีทั้งสุขมีทั้งเศร้ามีทั้งสมหวังมีทั้งผิดพลาดมีทั้ง ทั้งที่ในตอนเนี้ยมันมันเป็นเวลาที่เราต้องเผชิญในโลกแห่งความเป็นจริง เรามีทั้งปัญหาที่เข้ามาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะการที่เราจะได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันข้างหน้านะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ของคุณในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะในตอนนี้ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นนะ มีพลังงานไพ่สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยแลกของแทนใจกันไว้ก็คืออารมณ์และความรู้สึก ก็คือการดูแลก็คือความห่วงใยหนึ่งดาบความจริงความชัดเจน เขายอมรับผิดในทุกเรื่อง เขายอมรับผิดในทุกๆอย่างนะ แม้ว่าคุณจะไม่ให้โอกาสหรือแม้ว่าคุณจะไม่เปิดโอกาส เขาก็ยอมรับผิดในตอนนี้ของเขา และเขายอมรับชะตากรรมที่ไม่ได้พบที่ไม่ได้เจอคุณอีกนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสามไม้เท้า แต่เขาจะรอคอยจนกว่าคุณจะเปิดโอกาสและเปิดจังหวะให้เขาเข้าไปในความรัก ในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่ชติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญา ใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจ ในตอนนี้มีพลังงานไพ่การที่เขากำลังเบื่อในพฤติกรรมในการกระทำในตัวตนของเขา เขาใช้อารมณ์เหนือกว่าความคิดเหนือกว่าจิตใต้สำนึกหรือเหนือกว่าความเป็นสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หลงไปในวันที่ผิดนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician ความมีเสน่ห์ของเขาทำให้คนเข้าหาเขาเยอะทำให้คนเขารุ่มหลง ไปชั่วคู่ชั่วคราวของเขานะหรือความมีเสน่ห์ของคุณหรือการที่ในตอนนี้เขากำลังหลงเสน่ห์ของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่ The Magician คุณเป็นคนที่เก่งและคุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองและคุณเป็นคนที่เสริมในจิตวิญญาณของตัวของคุณเองนะในสิ่งที่เราเสริมดวงได้แต่เราแก้กรรมให้กับใครไม่ได้เราเสริมถึงความสุขถึงความอบอุ่นมันจะออกมาจากดวงจิตมันจะออกมาจากดวงใจของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Wands Queen of Wands ราชินีแห่งไฟนะครับคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่เคียงคู่กันเป็นคู่คิดคู่ทำคู่สร้างเป็นคนที่ขยันพอๆกันเป็นคนที่ร่วมในเส้นทางเดินทุกสิ่งทุกอย่างมีการที่มีสิ่งที่เข้ามารองใจเราอยู่เสมอว่าจะหลงไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้คนที่เคยหลงไปคนที่เคยพลาดไปอยากวนย้อนกลับมานะการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเขาแพ้ใจคุณเขาแพ้ทางคุณเขาแพ้หัวใจของคุณนะมีคนที่อยากส่งข้อความหรือเขาส่งข้อความมาแล้วอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความด้วยในวันที่คุณไม่เปิดอ่านข้อความของเขาเขาทุกข์ใจเขาเครียดเขากดดันมากนะมีพลังงานไพ่ ความเสียใจนะถ้วยที่มันล้มใจที่มันพัง มันก็คงหวนกลับไม่ได้เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน เก้าไม้เท้านะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนาการ Death การจบการเลิกราการหย่าร้างเป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงนะครับทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์มีทั้งความพลัดพรากในวันที่พลัดพรากกันมีคนที่ไม่อยากจากลาคุณด้วยความทุกข์และความเสียใจเขาอยากจากลาคุณด้วยความผูกพันเขาอยากจากลาคุณด้วยคำมั่นและคำสัญญาว่าเขาจะได้พบเจอคุณอีกว่าเขาจะมีความรู้สึกที่มาพบมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะหรือคนอดีตที่ ที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมากำลังหวนกลับกำลังหวนคืนในความรู้สึกของคุณคุณกำลังได้พบเจอกับความรักที่เติมเต็มที่ห่วงใยที่แคร์ใจที่เป็นคนที่อุปถัมภ์เกื้อกูลเกื้อหนุนดูแลจิตใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณนะครับในสิ่งที่เขาเคยพลาดผิดไปเขาเคยทำผิดไปเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะมีพลังงานไพ่ใน King of Cup ราชาถือถ้วยเขาจะตามง้อคุณเขาจะตามตื้อคุณเขาจะตามเอาใจใส่คุณหรือตอนนี้เขากำลังรู้ใจคุณว่าคุณยังรักว่าคุณยังแคร์ว่าคุณยังห่วงใยตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาขอโทษและกำลังสำนึกผิดนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งหรือเขากำลังแก้ไขปัญหาที่ทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองและก็ต้องกลับมาแก้ปัญหาเองนะมีพลังงานไพ่ Eight of Cup นะครับการเริ่มต้นความรักและมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เขาอยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งในตอนนี้สิงโตที่เข้มแข็งยอมปีโลลาบยอมแพ้หัวใจของคุณนะคุณเป็นคนที่รักด้วยหัวใจคุณเป็นคนที่ทุ่มเทคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเองนะครับแบบพลังงานไพ่ใน The Hermit ชาวกันลัคนากันมีไพ่ของสี่เมธามีพลังงานไพ่การเดินจากการจากลาในวันที่ได้มาพบในวันที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาไม่อยากจากคุณไปไหนอีกแล้วในค่ำคืนนี้หรือในความรู้สึกของเขาในทุกวินาทีเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงให้ความรักความสัมพันธ์ที่เราได้อยู่ร่วมกันเป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรักที่เอาใจใส่และการดูแลนะครับเป็นพลังงานไพ่ Judgment Judgment คือไพ่ของผลวิบากกรรมและกรรมที่สัมพันธ์กันถึงต้องมาพบมาเจอกันนะ ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมานะครับในสิ่งที่เราต้องมารับผลวิบากกรรมร่วมกันในสิ่งที่เราเคยทำมาจากอดีตชาติของเราหรือมีพลังงานไพ่คู่แท้แห่งความรู้สึกที่กำลังได้พบที่กำลังได้เจอเหมือนบุพเพนำพา ให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน แปดเหรียญนะเขาจะตั้งใจทำทุกๆอย่างเพื่อคุณนะหรือเขากำลังพิสูจน์ว่าเขากำลังพัฒนาตัวเองให้เท่าเทียมกับคุณให้มีเงินเยอะให้มีเงินมากให้ดีให้กลับมาดูแลคุณได้นะมีพลังงานไพ่ The Fool นะครับการที่ ความเป็นอิสระ หรือในตอนนี้คนคนนั้นมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างหันไปทางไหนมันช่างว่างเปล่าเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณที่เดินเคียงข้างไม่มีคุณที่เดินเคียงคู่ไม่มีคุณอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่ King of Wands มีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสของคุณมีคนที่แอบมองคุณหนักมากมีคนที่ส่องคุณหนักมากหรือเขากำลังมองภาพคุณมองรูปคุณมองรูปคู่ของคุณกับเขาที่ถ่ายร่วมกันนะความโดดเด่นและความมีเสน่ห์ในตอนเนี้ยคุณจะเป็นคนที่เลือกแล้วว่าคุณยังพร้อมให้อภัยหรือคุณยังพร้อมให้โอกาสทุกสิ่งทุกอย่างในโชคชะตาของคุณคุณจะเป็นคนที่กำหนดและในโชคชะตาด้วยตัวของเราเองมีทั้งสิ่งที่เราจะเลือกในสิ่งที่เราต้องเลือกนะในตอนเนี้ยเราจะเลือกในสิ่งที่ อยู่ในใจของเราว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน ห้าถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่เดทนะเดทนี่คือพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือในช่วงนี้มีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้แดงอาจจะเป็นการที่ได้พบเจอกับพ่อไม้แม่ไม้คนที่เคยทุกข์คนที่เคยเสียใจผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสี่ดาบนะความนิ่งความเฉยชาความนิ่งของคุณทำให้คนคนนั้นในหัวใจของคุณที่เคยทำให้คุณผิดหวังกำลังทุกข์กำลังตรอมใจกำลังเศร้าใจในตอนนี้ว่าจะทำวิธีไหนถึงจะง้อคุณถึงคุณจะให้อภัยกับเขานะเขาฝากความคิดถึงไปหาคุณในตอนนี้นะเขาอยากให้คุณรับรู้ว่าเขาคิดถึงคุณในทุกค่ำคืนและความรู้สึกของคุณเป็นความรู้สึกเดียวกันกับเขาเขาอยากให้คุณได้ยินเสียงในจิตและวิญญาณที่เขาคุณกับเขาเคยสัญญาและเคยผูกพันคนที่รักคนที่ห่วงใยการพบเจอกันเราเคยห่วงใยกันมาก่อนเราเคยพบเจอกันมาก่อนเราเคยทำร่วมกันมาก่อนนะครับมีพลังงานไพ่การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้กลับมาพบเจอกันเพราะยังมีกรรมสัมพันธ์ ที่ยังต้องมาพบ มาเจอกันนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ